สืบเนื่องมาจากสถานการณ์ทางการเมืองที่ร้อนแรงในช่วงที่ผ่านมา ผนวกกับวิกฤตศรัทธาที่ในขณะนี้ดูเหมือนจะเสื่อมถอยและลดลงไปมากอย่างเห็นได้ชัด โดยจะสังเกตเห็นได้จากการทำลายภาพพระบรมฉายาลักษณ์ที่ติดอยู่ตามสถานที่ราชการต่างๆ และบริเวณริมถนนอย่างเป็นวงกว้าง และในวันนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เมื่อในเฟซบุ๊กของครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์เขาได้โพสต์ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ที่ได้ถูกถอดออกไปเก็บเอาไว้บางส่วนตามสถานที่ราชการต่างๆและบริเวณริมถนนทำให้ประชาชนหลายฝ่ายได้เกิดการตั้งคำถามขึ้นมาว่าเกิดอะไรขึ้นกับวิกฤตศรัทธา ผมเคยกังวลและคิดว่าการไปทำอะไรกับรูปมันไม่มีประโยชน์อะไร แต่ในตอนนี้อย่างน้อยเราก็ได้ตั้งคำถามกับประโยชน์และความคุ้มค่าของงบประมาณที่จ่ายไป เพื่อเนรมิตสิ่งเหล่านี้บางจุดบดบังวิสัยทัศน์ในการจราจรและเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุบางจุดบดบังทัศนียภาพของแหล่งท่องเที่ยวบางที่ทำให้เกิดจุดบอดลับตาบนสะพานลอยที่เสี่ยงจะทำให้เกิดอาชญากรรม บางจุดเสี่ยงล้มทับคนรถหรืออาคารบ้านเรือนและที่สำคัญทุกจุดใช้งบประมาณเยอะมากและเงินทอนก็เยอะมากเช่นกัน โดยอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเขาก็ยังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้อีกด้วยว่า ฮูฮูกลัวโดนเผาเลยเก็บเรียบ โดยได้มีประชาชนบางส่วนก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ดังนี้ ตำรวจนั่นแหละที่เป็นคนสั่งเก็บไม่งั้นหัวขาดเป็นแถว จากรูปที่มีทุกบ้านกลับกลายเป็นรูปที่หายทุกแยก โดยไฮโซลูกนัดเขาก็ยังได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ดังนี้ทำไมไม่เสียสละเวลานอนมายืนเฝ้ายามปกป้องรูปไม่ให้ใครมาเผาล่ะทำไมปลดออกแบบมักง่ายมักง่ายเอาตัวเองสบายล่ะแบบนี้ไม่รักจริงนี่หว่าแฮชแท็กพวกมึงอะไรที่ล้มเจ้าซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางและก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับสังคมในยุคนี้โดยในวันนี้ในเพจ Royal World Thailand ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง เพจเสื้อเหลืองผู้ที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มาอย่างยาวนานก็ได้ออกมาเขียนบทความถึงเรื่องนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ โดยข้าพเจ้าได้สรุปใจความที่สำคัญเอามาแค่เพียงบางส่วนดังนี้ ในช่วงที่สถาบันพระมหากษัตริย์ไทยยังไม่ข้ามพ้นกับกระแสความนิยมที่ลดลงด้วยมูลเหตุและปัจจัยต่างๆซึ่งไม่มีทางข้ามพ้นง่ายๆจากการที่ลดทอนพระเกียรติยศของราชสำนักโดยรวมที่สั่งสมมาแต่เนิ่นแต่นานดังที่หลายคนทราบกันดีอยู่แล้ว จากกระแสสังคมต่างๆที่ผลตอบรับที่เริ่มไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเนื่องจากข่าวฉาวมากมายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในช่วงเวลาก่อนหน้าสั่งสมมาทำให้ความนิยมและศรัทธาเริ่มตกต่ำลง อีกทั้งในกลุ่มที่นิยมสถาบันด้วยกันเองจำนวนไม่น้อยที่มิได้ชื่นชอบนัก และหวนคำนึงถวิลหาพระมหากษัตริย์รัชกาลก่อนหน้ารัวๆกับภาพลักษณ์และความนิยมที่กำลังถูกลดทอนลงแต่ก็ยังได้มีพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่นๆที่ถูกมองว่าทรงเป็นตัวช่วยพยุงกระแสและภาพลักษณ์ โดยจะมีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ยังทรงเป็นเสมือนตัวแทนของพระมหากษัตริย์ในรัชกาลก่อน ที่ยังเป็นที่ระลึกคำนึงถึงอยู่เสมอมา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ ซึ่งมิอาจที่จะปฏิเสธได้เลยว่ากรมสมเด็จพระเทพทรงได้รับความนิยมและไม่ค่อยมีกระแสด้านลบอะไรเลยและพระองค์ยังทรงเป็นภาพจำที่ดีของราชสำนักอีกด้วย ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาถึงแม้จะทรงลาออกจากฐานันดรศักดิ์ไปแล้วแต่พระองค์ท่านก็ยังได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากสังคมโดยพระสไตล์ที่ทันสมัยเข้าถึงวัยรุ่นและทรงอินเทรนด์แทบทุกอย่างในกระแสสังคม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาซึ่งพระองค์ท่านถือเป็นตัวแทนของรุ่นลูก และทรงมีพระเรตติ้งดีที่สุดในบ้าน และยังไม่มีอะไรมากที่น่ากังวลสำหรับพระองค์นี้ และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีซึ่งมีกระแสลบพอๆกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาโดยตลอดอีกด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้หากย้อนกลับมามองที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอง ผู้ที่สมควรรับบทแบกมากกว่าให้ใครมาแบกถวายทรงเป็นเสาหลักของครอบครัวและเสาหลักของชาติแต่ก็ยังไม่ได้เห็นบทบาทที่ออกมาด้วยพระองค์เองมากนักซึ่งประชาชนมีภาพจำแต่การมีบุคคลอื่นออกมาปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์อยู่เสมอ อีกทั้งสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศจะเอามาใช้เป็นข้ออ้างก็คงจะไม่ได้แล้วเพราะการมีพลวัตในการทรงงานก็ย่อมมี เช่นการติดตามผลการดำเนินงาน หรือการพระราชทานกำลังใจทางออนไลน์ดังที่สมเด็จทรงปฏิบัติมาเหตุใดจึงไม่ทำ และแม้กระทั่งกลุ่มที่สนับสนุนสถาบันเองก็อาจจะเริ่มหน่ายกับการที่จะเห็นแนวทางการปฏิบัติของทั้งทูลกระหม่อมและสมเด็จที่ซ้ำซากจำเจ และหลังจากสถานการณ์ในประเทศดีขึ้นก็คงจะได้เห็นบทบาทของคู่วชิรบารมีในแบบไหนใดอื่นอีกหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปแบบอย่ากระพริบตา และในทุกวันนี้สัญญาณที่ได้บ่งบอกถึงความเสื่อมถอยก็มีมากไม่ว่าจะเป็นคนเผารูปพระบรมฉายาลักษณ์คนไม่ยืนเคารพเพลงสรรเสริญ ไม่มีใครสนใจในวันเฉลิมพระชนมพรรษาอีกต่อไป และผู้คนอีกมากมายที่ได้มีการประท้วงเสนอให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์และสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในอดีต ซึ่งเรื่องนี้แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนถึงวิกฤตศรัทธา ความเคารพนับถือของประชาชนที่มีต่อสถาบันนั้นตกต่ำลง และถึงเวลาแล้วหรือยังที่พวกท่านจะต้องปรับตัวได้แล้ว โดยอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเขาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจดังนี้ ที่วชิราลงกรณ์ไม่เป็นเดิม ลกก็เพราะขี้เกียจทำ มีคนให้ใช้ทำแทนได้ ตัวเองอยู่สบายๆไม่ดีกว่าหรอ ซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ประชาชนหลายฝ่ายนั้นได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่อง และประชาชนหลายฝ่ายต่างก็ตั้งตารอคอย ที่จะได้ชื่นชมพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในระยะเวลาอันใกล้นี้อีกครั้งหนึ่ง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้